สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ศุภกฤษกับช่อง Bitcast นะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ เราจะมารีวิวตัว Hardware Wallet ที่ชื่อ ELLIPAL Titan เวอร์ชัน2 นะครับ เดี๋ยวเข้าไปติดตามเนื้อหาในรายละเอียดของวิดีโอข้างในเลยกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เคยติดตามผมเนี่ย ก็จะพอรู้ว่าผมเนี่ยเคยมีการรีวิวเจ้าตัว ELLIPAL Titan เวอร์ชัน1 ไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา Unbox ตัวเวอร์ชัน2 นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เขา launch นะวันที่ 7 นะครับพฤศจิกายนนะครับ ผมก็ ทำวิดีโอนี้แล้วก็เปิดเผยพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้ทุกคนได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ specification นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโดยเนื้อหาของตัว ELLIPAL Titan เวอร์ชัน2เนี่ยมันจะมีความต่างนิดหน่อยนะจากเวอร์ชัน1นะครับ อย่างเช่นมีตัว Secure Element Chip นะครับ Hardware Upgrade ขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ ความเร็วในการตอบสนองนะครับ ความแม่นยำในการตอบสนองเวลาที่เราใช้งานเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ Material นะครับ ตัววัสดุในการจับเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับสำหรับตัวเวอร์ชัน1เนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ทำมาค่อนข้างดีแล้วนะ แล้วก็ใช้ตัวที่เรียกว่า Air Gap Technology ในการที่จะทำให้ตัว Hardware Wallet ของเรา secure นะครับ ก็ในตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2 ซึ่งเขาส่งมาให้ผมเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไป Unbox พร้อมๆกันเลยเนาะ What? ELLIPAL Cool Wallet นะ เอาไว้ นี่คือเป็นแพ็กเกจแบบเอาไว้ให้เล่นด้วยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่แค่ส่งมาแค่ Hardware Wallet อย่างเดียวนะ ก็จะมี card แล้วก็ What? ถุงเท้า เดี๋ยวนะ ให้เราใส่ถุงเท้านี่เหรอ แล้วก็ ขวดน้ำนะครับ ของ ELLIPAL โอเค ว้าว ใส่ Air Gap ELLIPAL Titan เวอร์ชัน2นะครับ ใส่เข้ามาในกระเป๋าอันนี้เนาะ ก็ โอ้เขาส่ง นึกว่าจะส่งมาแต่ Hardware Wallet ส่งอย่างอื่นมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวดูมีอะไรบ้างนะ โอเค สิ่งที่ทาง ELLIPAL Titan ส่งมาให้ ก็จะมีตัวกระเป๋าสีน้ำเงินอันนี้เนาะ แล้วก็จะมีไอ้แผ่นจานเนี่ยที่เอาไว้แบบ ล่อนเล่นกันกับ เด็กๆนะครับ จะมีตัวขวดน้ำนะ ขวดน้ำสำหรับ พกพานะครับ <laughs> ที่สำคัญ ถุงเท้าให้มาด้วยนะครับ แล้วก็ การ์ดนะครับ ก็ขอบคุณทาง ELLIPAL นะครับที่ส่ง surprise gift อันนี้มาให้นะครับ เดี๋ยวไปดู Unbox ตัว ELLIPAL Titan กันว่าข้างในมีองค์ประกอบอะไรบ้าง สำหรับในกล่องของตัว ELLIPAL Titan เวอร์ชัน2นะครับ ผมแกะออกมาดูแล้วนะ ก็อันนี้กล่องก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นอุปกรณ์ Hardware Wallet ที่ชื่อ ELLIPAL Titan เวอร์ชัน2นะ แล้วก็จะมีแท่นชาร์จนะครับ ซึ่งแท่นชาร์จก็จะมี label ว่าเป็น ELLIPAL Titan เห็นไหม แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จนะครับ ซึ่งสายชาร์จเนี่ยด้านหนึ่งจะเป็น USB-A นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น USB-C นะครับ แล้วก็จะมี user manual พร้อมกับตัวแผ่น seed phrase นะครับสำหรับจดนะมันก็จะมี seed phrase ที่เป็น 12 คำนะครับ แล้วก็ ที่แถมมาให้อีกอันหนึงก็คือเป็น SD card 10 16 กิกนะครับสำหรับที่เราเนี่ยอัปเกรดเฟิร์มแวร์เนี่ยก็คือ copy เฟิร์มแวร์ใส่ตัวนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปในเครื่องของ Hardware Wallet แล้วก็อัปเกรดนะครับ แล้วก็แถมเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นฟิล์มสำหรับเป็นตัว protector หน้าจอนะครับ เพื่อป้องกันรอยขีดขูดนะครับ ก็เท่าที่ผมดูเนี่ยเจ้าตัว ELLIPAL Titan เวอร์ชัน1กับเวอร์ชัน2เนี่ยจริงๆเท่าที่ดูเนี่ย แทบจะไม่ต่างกันเลยนะเห็นไหม มีจากเจ้าตัวนี้นะที่มันจะมีสีทองทองรอบๆเวอร์ชัน1ไม่มีนะครับ อย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับ สกรีนอะไรเหมือนกันร่องของมันเหมือนกัน โมน่าจะเป็นโมเดียวกันเลยนะครับ แต่ Material ต่างกันนะครับ Material นี้จะดูสักๆกว่า แล้วก็อันนี้จะดูลื่นกว่านะครับ ก็จริงๆ Material ก็ดูดีกว่าดูดีกว่าอย่างที่เขาบอกแหละเนาะแต่อันอื่นเหมือนกัน แต่ผมไม่รู้ว่าจริงๆเวอร์ชัน1เนี่ยมันจะมีฟองตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ที่ผมลองใช้นะ แล้วก็ตัวฟิล์มเนี่ยก็ มันขูดอะผมก็เลยถอดฟิล์มออกไปแล้วอันนี้ แต่หน้าจอมีฟองขึ้นนะ ใช้ไปนานๆเนี่ยก็ นี้ฝาก feedback ให้กับทางทีม ELLIPAL Titan ละกันนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เดี๋ยวติดตามวิดีโอ setup รีวิวเชิงลึกโดยละเอียดนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ELLIPAL Titan เวอร์ชัน2นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีการอัปเกรด Hardware ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ เรื่อง Response นะครับในการใช้งานเร็วขึ้นนะครับ มีตัว Secure Element Chip นะครับใส่เข้าไปด้วยนะครับ ตัวที่เป็นใช้ QR code เขาใช้ QR code อยู่แล้วเนาะคือใช้เขาเรียก Air Gap Technology นะครับ แล้วก็เขาเคลมว่าตัว Material เขาเนี่ยดีกว่าเวอร์ชันเก่านะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับในตอนนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ